คัดเลือกทหาร กันนั่นใบผ้ายางตั้งแต่ตีสาม ไปไปบ้านหินซิวบ้านศรีสมพรไปบ้านคึม หัวเลิ่ง สมัยนั้นมันบ่มีรถ
ย่างแหล้วตา
ย่างมีแต่ย่าง สมัยจังหวัดอุบล
มื้อหนึ่งสี่บั้งก็ถือว่าเร็วเดะเนาะตาเนาะ <laughs> เพื่อสิแล้วงัดหน้างัดหลังหมุนหน้าหมุนหลังอยู่เนาะ
ลางเทื่อก็ผัดง่ายอยู่
สูบกลับก็ได้แล้วติ
เออ มันก็ต้องยากอยู่ด
บั้งีใดมันยากจักว่ามันหมานบ่จักแหล้ว
จัก
<laughs>
เออใครอยู่ ก็ ก็ยากนั่นแหละอันที่ว่า เอาเสียงจั่งใดก็เอาว่ามัน เสียงนกขาบ ได้ยินแต่ลม กากกากนั่น ผู้ว่าบักสมเอาไปบ้านทุ่งเม็กนะ
อืม
ขึ้นภูแล้วอย่าเป่าแล้วให้เตรียม ปืนเด้ออย่าเป่าเหรียญเด้อมันว่า ว่าแต่เป่า มันคักมันว่า
อืม
โอ้ เอาผู้เป่านี่ได้ยินแต่เสียงลมโคกๆบัดอยู่ไกลๆบัด คืออยู่
เอาอันลางบั้งคือคือน่ะเป่าไกลไกลบ่ได้คือเดะตาลางบั้งก็ดาย
แม่นบ่
แม่น ลางบั้งนั่นบ่เป็นตาคือดอกลำเป่าไกลไกลฟังไกลไกลบ๊ะบ่วะ
โอ้ ตัดกระโปงไปน้อยๆนั่น ปักตีนแล้วดึงออกทางใดก็บ่แม่น มันงอ ฮะเสียงเขา มีดตัดนี่ก็อยากเบิดล่ะตะกี้ก็ใหญ่อยู่
ฝนเอาจนฮอดเหล็กแท้มันเว้ย <laughs> จนมันเบิดคม
ตะกี้นั่นเป็น กรรไกรแบบเหล็กใหญ่ๆนั่น
ภาษาอีสานเอิ้นบั้งก๋อย ภาษากลางเอิ้นบั้งตอด ตอดไก่
มันตอดบ่
อืม ตอดไก่ ภาษา ภาษากลางเอิ้นบั้งตอด ตอด ตอดไก่
เออ
อือ เราภาษาเราเพิ่นเอิ้นบั้งก๋อยก็ตามเสียงมันนั่นแหละเนาะ
เออ
อืม ก็เสียงไก่แม่ก๋อยเนาะ คันตอดก็สิใช้กับผึ้งกับ อั่น ต่อไปพู้นแหล้วเนาะตอด
เออ เฒ่าหนึ่งเฒ่าเฒ่าเด้มานำเขา คนบ้านห้วยทรายเขาไปเฮ็ดงานอยู่ระยอง มันก็เคยมันขึ้นมามันเอาลงไปหลายแต่ละเทื่อน่ะเอาไปขายอยู่หุ่น มันแล้วหมอจะขึ้นมาบ้าน เฒ่านั้นขึ้นมานำเฒ่าเด้
อืม
บ่ได้หนุ่มเด้
อืม
อยากมาเห็น
แล้วเขาเฮ็ดจั่งใดติ
<laughs> เออ มาหมอน่ะก็พามามานั่งเบิ่งบัดแล้วแล้วก็ซื้อเอา แล้วว่า ไก่หลายไก่อยู่หุ่น ไก่ป่า อยู่โน่นติ่งอันติ่งไม่ขาว อีหยังติ่งบัดแล้วแต่นี่นะ
อืม
อ้าว <coughs> คือว่าแต่มันบ่ขาว
หูแดง เขาว่า
เออมันเป็น แดงซื่อๆมัน
เออ เป็นแดงซื่อซื่อ
มันมันบ่ขาวคืออันไก่ป่าทั้งเฮานะ
บ่ ทางเขามันสิเป็นหูแดงตั่วตา หูแดง หูแดงน้อยน้อยติดตะปิมาคืออั่น
เออมันเป็นแนวใดไก่
คือไก่ตีนั่น
เออ
คือหูไก่ตีนั่น หูแดงแดงจั่งซั้น
เพิ่นว่าไก่ป่าอยู่
เออ ไก่ป่าอยู่แต่ว่ามันหูแดง มันมีสองสายพันธุ์ตั่ว มีหูขาวกับหูแดง
โอ
ทางเราโซนอีสานเรานี่สิเป็นทางหูแดง
้ มันมีแต่
โอ้ย หูขาว
เออมีแต่
หูขาวงามนะ
มีแต่ขาวทางเฮา
เออทางเขาบัดหูแดงคือหู คือหูไก่ตีนี่
เออ
อ้าว ก็มักไผมักมันล่ะวะ ทางเขาก็ว่าทางเขางาม ทางเราก็ว่าทางเรางามแหล้วเนาะ แต่ว่ามันเป็นสายพันธุ์ไก่ป่าประเทศไทยเรานี่ล่ะ
เออ สู้ทางเฮาบ่ได้ดอก มันงาม
บ่แหล้ว งาม
เออ
มันมีแนวตัดมันเนาะ
เออ
มีขนฝ้ายสีขาว มีแต้สีขาวเนาะ
เออ
ทางเขาบัดขนฝ้ายสีขาว หูบัดแดง
เออ คนหางขาวพูนๆทางเฮา
เออเออ มันละเบิ่งไปกับอั่นหัวกับตัวไปส่ำกันเลย หัวกับแต้ไปอันเดียวกันโลดนะ
อืม
มันบ่ตัดจั่งดีนะ แต่ก็งามไผงามมันล่ะตา มักไผมักมันคือกันล่ะ
อืม
แต่ต่อเขาก็หูแดงคือกันล่ะ แต่บ่มีหูขาวคือเราเดะ
โอ้
ลางคนเขาอยากได้หูขาวไปเฮ็ดแนวเขาก็มาซื้อทางเรานี่แหละ จักบาทตาเฮ็ดแบบให้เขา
ฮะ
ตาเฮ็ดแบบให้เขาจักบาทตาเฮ็ดแบบ
บ่ได้ว่าเอาจักบาทแหละ
อือ
เฮ็ดให้ซื่อๆนี่แหละ
ตาอั่นกระจายวิชาออกไปน่ะติ
เออ มีจัดบ่มาใกล้โอ้
<laughs>
เป็นแล้วบ่มาใกล้ตัวบัดแล้วมันบ่เป็น
เขาเฮ็ดเป็นเนาะ อืม มาคือเก่า
มาคือเก่าบัดแล้วเอาอีแล้วมันว่า
เฮ็ดได้แต่บ่ดัง เฮ็ดได้แต่บ่ดังแม่นบ่ตา
เฮ็ดเป็นจอดได้อยู่
แต่บ่ดัง
รูปร่างนั่นเป็น บัดเอาเสียงนั่นมันบ่ดังว่าซั่นเอาอีก
อืม จนเมื่อยติ
จน บังผู้ซื้อไปน่ะก็จนม้าง
<laughs> ม้างเบิ่งบ่
ม้างเบิ่ง
<laughs>
<laughs> แล้วบ่มีสิใช้บัดนี้
อืม
มา มานั่งเบิ่งอีกเนี่ยก็เฮ็ดคือพ่อใหญ่นี่แหล้วว่าแต่มันเป็นหยังยังบ่ดัง เออ เอาอีกล่ะ แสงนี่เด้ ลูกพ่อใหญ่อันนี้นี่ พ่อใหญ่ แหวนบอก สร้างปืน
อื ม ๆ ๆ
ก็เฮ็ดคือกันนี่แหละก็ จนบังผู้ออกไปก็ได้ม้างคือกันแล้วนี่ก็ได้
ม้าง <laughs>
<laughs> จนยาวซื่อๆมันบ่ดัง
แสดงว่ามันก็บ่แม่นแนวง่ายเดะเนาะ
มันยากหาเสียงมันนี่ละ แล้วก็ผิดอยู่ฮู้ ทั้งนั้นทั้งนี้นะ บ่แม่นว่าบ่ผิด
บั้งนี้เฮ็ดให้ยากคือสิว่าหมานบ่จักนี่บั้งนี้ก็ได้ อวยแล้วอวยอีกอยู่
สีก็น้อยน้อยซื้อมา
เฮ็ด ตายมานี่ตั้งแต่ลูกเป็นสาวตั้งแต่ลูกเรียนติ
แต่มันบ่ได้เข้าโรงเรียนพู้น้
โอ ยจนจนจนเราอายุสี่สิบปีติ
เออ
<laughs>
เออ
บ่เก่งส่ำนี้เนาะ
เฮ็ดอยู่ตั้งแต่ สิบบาทก็สิ จักเท่าใดปี
ตั้งแต่บั้งละสิบ
เออ
จนมาฮอดบั้งร้อย
เออ สิบปี มายี่สิบบาท กะแล้วแต่เขาสิให้เนาะ สิบบาทมาเศร้าบาท บาทนี้ ถึง มาห้าสิบบาทโอ้ห้าสิบบาทก็หลายปีเด้ แต่ก่อนจึงมาแปดสิบโอ้จึงมาหกสิบ
อืม อืม
หกสิบก็จักเท่าใดปี
วิธี อั่น ภูมิปัญญาชาวบ้านผู้เฒ่าสมัยโบราณแหล้วนี่เนาะ
เออ แล้วก็ นั่นแหละก็ซื้อมาแต่มุกนั่นแหละที่แรกเรามาม่าง
<coughs> บ่คือกันแล้วติ
เออ ไปเฮ็ดตีนน้ำล่าน่ะ ไปจับไปบายไปซอย แล้วก็มาม่างแล้วก็มาเฮ็ด คู่เหิมชื่อเล่า
เลา
คน
เลาเป็นครูบ่ตา
เออ เกษียณคู่ คู่เหิมคนบ้าน
เอ๊ะ อือ
ปราสาททั้งบ้านห้องแซงพุ่นนะ
อื้อ ถ่านไม้บกบ่นี่คือแตกกัน
ไม่อันนั้นไม่ซี่ร้อน ซี่เปลือกบาง
อืม สรุปแล้ว อั่น เขาเฮ็ดบ่ดังมันเป็นนำหยังบัดนี้ตา
นี่แหละสิกหาเสียงนี่แหละ
บ่พ้อติ
เออ
ซิกแรงโพดบ่
ก็ว่าแมน แห้งมันก็ บ่ถึก
สิฮอดหม้องถูกมันก็บ่ถูกข้ามไปเรื่อยติ
เออข้าม ค่อยสิ สุบเข้าไปว่ามันสิถึกโลดมันบ่แม่น
อืม
บั้งทองอยู่มุกผู้เขาเฮ็ดขายซุมื้อนี่ เขาบ่ได้จอดให้หนาเด้อ
บ่ บ่ตา เขาแล่นพอติดติดซื่อซื่อ
เออเขาอยู่
เอ๊ะ ฮ้อน ถ่านไฟก็ดาย อื้อ อื้อ อื้อหือ
เป็นเสือขาดย้อนอยู่เด้อ
เอาแผ่นตัวมันตันปิดบ่บัดนี้ตา
อืม
ตาเหลียวเห็นอยู่บ่อันเจ้าตัวเจ้าของมาร์กไว้เดี๋ยวนี้เห็นคือกันบ่
เออเห็นอยู่
อืมแสดงว่าสายตายังดีอยู่ซั้น
เออคันใส่แว่นนี่บ่เห็นแล้ว
อืม
ต้องเอาออกใส่แว่น
อืม
คันบ่ใส่แว่นก็เหลียวไกลนี่
บ่ได้
ว้ายบ่จักฮอดคน รู้จักอยู่คนหั้งบ่จักว่าไผน่ะนะ
อืม
คันเบิ่งตัวน้อยๆตัวหนังสือนั่นเอาแว่นออก เห็นอยู่
คันเอาปากกาเขียนผั้นบ่ติดติ คันเอาเมจิกผั้นเส้นใหญ่บ่
เออเออ
คันบ่ลูบก็ร้อนโพดบ่ตา ต้องลูบน้ำก่อนบ่
มันดำ
อืม
คันดำแล้ว บ่เปื่อยเด้ ร้อนปานใดก็บ่เปื่อย
บ่หมุนเลยติ บ่ไหลเลยติ
บ่บ่ ปงใส่ก็เฮ็ดซื่อๆอยู่นั่นแหละ
อืม
เช็ดขี้เมียงออกเว้าง่ายๆ
ยามเอาข้างไฟติ
เออ
นะบั้งที่สองกำลังเป็นรูปเป็นร่าง <coughs> นี่สิซิกหาอีกมื้อนี้ก็ได้ <laughs> เขาคือรู้ว่าทางไกลไกลเขาคือรู้ว่า
มัน
ตาเฮ็ดหนิ
อันนี้
ผู้นี้ซื้อไปก็ผู้นี้ก็เว้าไปเรื่อยล่ะติ
เออ เออผู้เอาไปขายก็เอาไปนะ
เออ
แตะกี้ผู้เอาไปขายประจำทั้งดงกะ บ้านน้องเมฆผู้หนึ่งบ้านน้าปง
อืม
ชื่อว่าพ่อใหญ่เหรียญ บ้านโน่นสวัสดิ์นั่นพ่อใหญ่คูน
อืม
เอาไป หาเลาะขายนั่น
อืม
พ่อใหญ่คูน เฒ่าแล้ว บ้านนาชิงนั่น เราก็เที่ยวมาหังหังบ่ได้ถามชื่อเล่า พ่อใหญ่คูน บ้านโน่นสวัสดิ์บัดสุดท้ายเอาไปสิบสี่บัง เฮาบ่ทันจ่ายเงินเด้อวะก็เออบ่เป็นหยังวะนะคนก็เคยมาเนาะก็รู้จักกันอยู่
อืม
<laughs> เม็ดจัด เอาแล้วพ่อใหญ่คูนเฮ็ดเส้นละวันนี่วะ หลายปีได้สองปีสามปี มานี่หลานชายเอาลูกไผ่บ้านขอนแก่น ไป ไปไปพ่อ เราไปก่อนแล้วกินข้าวอยู่กับหมู่โอ้พ่อใหญ่คูนตัวนั้น เอากาบไปเขาจึงสิไปคุยกับเล่าว่า กาบไปเขา ยังมาถามพ่อใหญ่คูน แล้วเมื่อไรดิว่าซั่นอ้าว แล้วกัน แล้วกันบ่มาจ่ายเลยจนตาย <laughs> โอ้ย ปีหนึ่งได้นำฮอดบ้านเราข้ามพุ่นเด้
อืม
มันลักทั้งบังก๋อยสิบสี่บังคือกันหมอนี่ก็ได้ กับปืน ปืนแก๊ป มือนั่น เออขันมีรถนั่นท่านอยู่ มันไปมันก็ ทางเส้นนั่นถึงทางพ่อใหญ่หนูน่ะมันเป็นทางโค้งเนาะมันสะล่ออยู่หันอยู่
อืม
มัน เบิ่งว่าเฮาสินำไปบ่มันดีอยู่หันอยู่ หมอนั่นนั่น มันก็เที่ยวมานี่นั่นบ่แม่นว่ามาด้ามปีเด้ มาอยากมากินอยู่นำกันนี่ มันว่ามันอยู่บ้านทรงเม็ด
อืม
มันว่ามันอยู่บ้านทรงเม็ด ก็บ่ใหญ่บ่ทันใหญ่นั่นนะ บ่กลายบ้านทรงเม็กดอกว่ามันย้านหมาเขา ไปย่างไปไปคบมันอยู่ แค่น้อย พ่อใหญ่สิกลับโดนกลับไวอยู่บ่ฮ้วยบ่จักแล้วจักมันสิเห็นหมาง่ายหรือบ่เห็น อีกอย่างหนึ่งเราก็บ่มีรถว่าเราย่าง เออข้อยสิเข้าไป อยู่บ้านหนองแคนน้อยซะก่อนตอนบ่ายข้อยจั่งสิออกมามันว่า
อืม
เออว่า ไปพอดี เข้าบ้านทรงเม็กกับพ่อหลานพ่อบักนง มันก็ให้ซ้อนรถนำหาถามนำคนนำหมู่นั้นก็บ่เห็น บัด สิกลับมา ฮอดลานมัน อยู่ข้างบ้านทรงเม็กนี่ล่ะบัดหมอหนึ่ง ขี่รถกลับคืน รถอีแต๊กเดะ แล่นกลับคืนไป มันว่ามันเห็นหมา เอิ้นมันว่าบักอึ่งว่าซั่นคนบ้านเล่าข้ามพุ่นเดะว่าซั่นโอ้ คนบ้านเล่าข้ามว่าซั่น โอ้
ปั๊บพ่อใหญ่ไปหาหมาพอดีเขาสิมาพอดีเนาะคิดว่า
เออ มันแล้วก็รู้จักหม้องไว้ บางก๋อยบางอันนั้นเนาะของมาอยู่ประจำ อยู่บ้านเล่าข้ามว่าซั่นเออ มาไปทางทางกูเคยเที่ยวแท้น้อบาดนี้วะอ้าวมึงไปวะ ไปเอาหลานไปนำผู้หนึ่งบักอันนั้นละ ไปแล้วมันถามว่าสิไปหาหมู่หาพวกแถวบ้าน <coughs> ดงเย็นบ้านอันนี้อยู่บ่ บ่บ่ไปดอกว่าบ่บ่อยากให้เขารู้จักว่า หมู่
นอกหั้นน่ะไปเบิดแล้วล่ะว่าไอ้บ่าว
โอ้
เลาก็เซาบาด
บ่มีหมู่
บ่แม่นบ่มีหมู่ตามันจั่งใดล่ะมัน มันเสียการเสียงานคือตาว่านั่นล่ะอือได้บ่คุ้มเสีย
ได้บ่บ่ก็พอเออ มันสิเป็นจั่งซั้นเรียน
บาดนี้เลามาเฮ็ดจั่งซี้บาดนี้
เรียนไปแล้วรู้เองเนาะ
เลี้ยงนะตาเลี้ยงแต่บ่ตี
ขาย
เออไผอยากไผอยากเห็นตีนก็เอาไปซ้อม
เออ
คันมักคือซื้อเอาหั้นนะให้เลาเลี้ยงเลาเลี้ยงอยู่
เออจั่ง จั่งซั้นได้อยู่
แต่ว่าหั้นเอาไปตีคือแต่เก่า